สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ghost Time วันนี้ผมมาอีกแล้วจะมาเล่าเรื่อง สยองขวัญบ้างไม่สยองขวัญบ้างก็โปรดติดตามนะครับ เรื่องนี้ผมขอให้ชื่อว่า มองทำไม เรื่องที่เกิดขึ้นอยู่กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์นะครับเมื่อสมัยใหม่ เรื่องนี้ พี่รัก เล่าให้ผมฟังเป็นผู้หญิงนะครับ เราพบว่าเพื่อนแกที่ชื่อนัทเนี่ย ทำงานด้วยกันที่เก่า นะครับ เหตุเกิดนะโอ๊ยลิ้นพันกัน เหตุเกิดที่กรุงเทพแถวเทเวศนะ <laughs> บอกพิกัดเลยไม่รู้ว่าตรงไหนครับเทเวศ บอกว่าเทเวศ เรื่องนี้ ถ้าเขาได้ฟังโอ้อ๋อทันทีนะ <laughs> ผมพยายามจะใช้ชื่อแฝงครับ ชื่อพี่รักแกเล่าว่านัทเนี่ยเพื่อนกัน เมื่อก่อนทำงานที่ทำงานเก่าก็เช่าบ้านอยู่ครับไม่เช่าแถวเทเวศ เป็นบ้านแบ่งให้เช่าบ้านไม้นี่แหละแบ่งให้เช่ามีทั้งหมด3ห้องข้างล่าง3ห้อง นะครับ แก อยู่คนละห้อง นัดห้องหนึ่งห้องกลางไปปีผู้ชาย โสดเหมือนกันละมาเช่าอยู่ อีกห้องพี่รักแกเช่า นะผู้ชายคนนี้เขายังโสดอยู่เขาอยู่กับตัวคนเดียวเขาเช่าเขาไปทำงานที่ไหนไม่รู้เข้ามาก็มานอน เข้ามาต่างคนต่างนอนนะครับบ้านอะไรข้างล่างก็มีคนเช่าอยู่ นะครับ วันนี้เขาก็ทักทายล่ะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะขอส่งครับเขาชื่อกอกันแล้วกันพี่กอ ผู้ชายอายุประมาณ30กว่า ไอ้น็อต กับพี่รัก เนี่ยก็เป็นเหมือนกันอายุประมาณ20กว่าผู้ชายคนนี้ก็สามารถประมาณเนี้ยถ้าเขามาเช่าอยู่อ้วนๆนะเป็นคนอ้วน ทำงานที่ไหนไม่รู้ นะก็ทักทายตื่นมาก็ทักทายทำงานอะไรเงี้ยแก สองคนทำร้าน กับดึกทำงานดึกนะ ออกเช้าก็ทำงานดึกออกก็เจอแก ไอ้ตะกอเนี่ย พี่กอเนี่ยก็ทำงานเช้าก็กลับธรรมดา แต่สองคนนี้จะกลับมาหลังนะ ก็ปกติก็เห็นเปิดไฟเปิดเพลง ดูหนังฟังเพลงก็เห็นเสียงนะ มาวันหนึ่ง ไอ้ รักนี่เขาก็มีธุระด่วนนะเขาก็มีธุระด่วนไป ต่างจังหวัด ไปจาก 2-3 วันเนี่ย ก็ไปเหลือแต่นัดอยู่ห้องคนเดียว ก็ปกติก็เห็นตะกอเนี่ยตะกอออกมาทักทายเลย ได้ยินเสียงเพลงได้ยินเสียงดูทีวีทำกิจกรรมนะ ก็นัดก็ไม่ได้สนใจนะ มันเป็นบ้านละไอ้มันเป็นบ้านไม้ข้างบน แล้วก็ ห้องน้ำรวมทำเป็นห้องน้ำรวม นะห้องน้ำรวมข้างนอก แล้วก็ราคาถูกๆเองไม่แพงอ่ะทำงาน เขาทำร้านอาหารนะนั้น แล้วก็เขาก็ผิดสังเกตเอ๊ะทำไมช่วง ไอ้นี้วันสองวันนี้ทำไมไม่ได้ยินเสียงแก พี่กรเนี่ยไม่ยินเสียงเงียบเงียบไปปกติเขาจะเปิดเพลงนะเปิดเบาๆไม่เสียงดังเปิดแล้วทำกิจกรรมก็รู้ว่ามีคนอยู่นะ ไอ้นั่นก็ไม่ได้ ไม่รู้สนใจอะไร ข้างล่างเนี่ยเขาก็ อยู่ใครเป็นครอบครัวนะข้างบนมันก็ไม่ได้สนใจมันก็นอน 2-3 วันมันก็นอนมันเป็นข้างฝา แบบฝาไม้ใช่ไหมบ้านกึ่งปูนกึ่งไม้ข้างบนเนี่ยก็เป็นฝาเป็นผุ ไอ้นั่นเนี่ยก็นอนพลิกไปพลิกมา ก็นอน วันที่สองอะ ผมก็เห็นเหมือนคนจ้องมองมันอยู่ในเงาดำๆเป็นอะไรนะ เป็นไอ้ รูอะรูก็เหมือนมีตาขาวๆมันโดนแสงไหมพอปิดไฟเหมือนมีคนจ้องอยู่ มันก็ไม่ได้ใส่ใจมันก็นอนหันมาก็ดูในโพรงอ่ะเหมือน มีคนจ้องอ่ะมันก็เอ๊ะ มันก็ไม่สบายใจ อีกอย่างหนึ่งบางทีมันก็ได้กลิ่นนะ กลิ่นแบบอะไรนะ กลิ่นเหม็นเหมือนหนูตายอ่ะหนูตายอ่ะมันก็ไม่ได้คิดอะไรก็ว่าเป็นหนูข้างล่างมากเป็นแค่นั้นก็เป็นสภาพเหมือนแบบไม่ได้เชิงสลัมก็เป็นทาง มีหนูมีหญ้าผงหญ้านิดๆหน่อยๆนะ แกก็ มันก็ว่าผิดสังเกตทำไมไม่เห็นตะกอนนี่ออกมาหรือไปทำงานนะปกติจะเจออย่างเงี้ย วันที่สองแล้ว พอวันที่สองก็มานอนอีก นอนก็เห็นอีกเหมือนคนจ้องมองอ่ะ คนจ้องมองก็เอ๊ะอะไรอ่ะ มันก็มองไอ้นี่ก็มองเหมือนคนมองตลอดก็ไม่ใส่ใจก็มาทำงาน พอวันที่3นะ ก็นอนอีก ก็จ้องอีก เหมือนมีตาคนจ้องมอง อีกอย่างก็มีเสียงหมาหอนมาอะไรนะ หมาหอนมาเลย ไอ้หอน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 แบบไอ้ วันที่2ก็หอนวันแรกก็หอนอยู่วันที่3ยิ่งหอนอีกนะหมาที่อยู่ตามเทศบาลปกติในกรุงเทพอ่ะ ไม่ค่อยหอนนะในซอยมันก็หอนนอน ก็นอนมันก็ได้กลิ่น ก็มองไปอีกมันก็มองเหมือนคนจ้องมองเลยแหละมันก็เอะใจมันก็ลง ไปข้างล่างถามคนข้างล่าง เคยเห็นตะกอใช่ไหม คนข้างล่างเขาก็ไม่ได้เห็นนะเขาอยู่เขาขายของ ไปขายของเขาอะไรเขาปกติเห็นไม่เห็นเขาเลยสงสัยอีกอย่างกลิ่นมันแรงไงเริ่มแรงเริ่มแรงกลิ่นศพไปอ่ะ พอเปิดไปดูนะ โอ้ยแกนอนตายขึ้นอืดเลย น้ำเหลืองว่าจะเนี่ย ไอ้ที่แกนอนรู้ป่ะตาแกเหลือกฮะ มันพลิกมาตรงที่ห้องประตูห้องอ่ะที่เป็นไม้อ่ะนึกออกไหมครับเป็น ครึ่งปูนครึ่งไม้อ่ะแบบบ้านสมัยเก่าอ่ะเรียกว่าแบก เขามอง โอ้ยไอ้นั้นนี่ ขาแทบอ่อนแคบหลุดเลยนอนข้างๆกับศพนะตั้ง3 วันนะ เพียงแต่มีไอ้ที่กั้นเป็นไม้ไงอ่อนอยู่อย่างเงี้ยแหละ ตาศพ ก็ อะไรนะ ก็ถลนมาเนี่ยถลนมาทั้งสายตายแล้วก็หันหน้ามาทางไอ้กบมันนอนนะ ไอ้นั่นมันนอนเนี่ย อะไร ตกใจโอ้คนนี้ดีฟอร์มันขาวขอเลยแบบมันเวอร์ไปละโอ้ตั้งสติได้ ก็ไม่อยู่แล้วมันก็ขอย้าย <laughs> มันย้ายหนีไปเลย ย้ายออกไม่เอาเงินประกันละ มันย้ายของออก เขาก็เรียกมูลนิธิมาเก็บศพเก็บอะไร มาเก็บศพมาเก็บไอ้ร่างอะไรนะเริ่ม ขึ้นอืดน้ำเหลืองน้ำอะไรแล้ว พอเก็บศพไป ห้องจะอยู่ทำไมล่ะครับย้ายสิครับ <laughs> ปรากฏว่ามีบ้านหลังนั้นขยายไปเหลือห้องพี่รัก ห้องเดียวนะครับแต่แกไปต่างจังหวัด3 วัน 4 วันแกไปธุระเรื่องใหญ่ประมาณนี้แหละก็กลับมา แกไม่เห็นไอ้นัท <laughs> ไอ้นัทไปที่ทำงานก็ไม่เห็น เพราะว่ามันลากลับบ้าน นะ พี่รักเขาสงสัยเอ๊ะทำไมไม่มีใครอยู่มีแต่ห้องแกห้องเดียวแกถามไอ้คนข้างๆบ้านเนี่ย เขาบอกว่ามีคนตายไอ้กอมันตายมัน ไหลตายเป็นอะไรตายไหลตายแหละ ขึ้นอืดอยู่ข้างบนน่ะ พี่รัฐได้ฟังเนี่ยตกใจขนลุกถึงว่าแกกลับมานอนคืนเดียวอะ แกก็พยายามโทรหาไอ้นัทไอ้นัทก็ไม่รับสายแกบอก แกมันก็ลาไป แกจะอยู่ได้แกก็ พอดีแกมีแฟนแกก็ขอย้ายออกไปเลยย้ายไปอยู่กับแฟนแกนะ แกก็ไปเปลี่ยนงานใหม่ ก็ตั้งแต่นั้นมา โทรหาไอ้นัทไม่เจอเลย ไม่รู้ว่าเป็นไรถามที่ร้านเก่าเขาก็บอกว่า มันก็มาขอลาไปธุระมันบอก มันรีบ มันก็ไปเลยอย่างเงี้ย นี่แหละเรื่อง เวลาแกเล่าให้ฟังว่ามันเจอ ไอ้นัทมันเจอ นอนตาย จ้องมันทั้ง3 วันนอนมันก็ห่างกันแค่ฝา ไอ้ฝาบ้านนะนอนเฝ้าศพ <laughs> นี่ครับอยู่แถว ไอ้เทเวศนะเขาบอก <laughs> ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะไม่บอก <laughs> เป็นเดี๋ยวนี้เขาให้เช่าหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือเขาหรือเปล่านะ ก็ถ้าอยากให้เช่าก็ ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ ไปเชิญไป <laughs> เขาบอกว่าหลังจากนั้นน่ะก็มีหมาหอนมาอะไร สักพักหนึ่งเขาก็มาทำบุญเจ้าของมาทำบุญทำอะไรคนไม่ได้อยู่แกเขาก็ปิดแล้ว พี่รักแกก็ย้ายหนีไปอยู่กับแฟนย้ายไปอยู่กับแฟนเรื่องเขามีแค่ ประมาณนี้ครับแกเล่าให้ฟังว่านี่คือแบบโคตรสุดสยองเลย ไอ้นัทเจอเรื่องแบบนี้ ไม่ แกเล่าให้ฟังเพราะหลัง โทรหาไอ้นัทเจอหรือเปล่าแม่น่าจะเจอนะ เจอเพราะแกไอ้นัทต้องเล่าให้แกฟังเนี่ยประมาณนี้ บางทีคนเรามันเสียสติไปได้สักพักหนึ่งนะถ้าเรื่องแบบนี้นะ ผมก็ดวงวิญญาณขอให้ไปสู่สุคตินะครับผมมาเล่าให้ฟัง จะได้มาหาผมเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ทุกช่องทางนะครับ กดถาม แล้วผมจะมาเล่าเรื่อง ให้ฟังอีกนะครับ ก็วันนี้ ขอกล่าวว่า บุญปูนจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย สวัสดีครับ